สวัสดีครับพบกับผมมานพินนะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ผมซื้อ นี่ครับเห็นคำนี้ไหมครับว่าแกงไทยนะฮะเป็นภาษาไทยตัว ตัวเบอร์เริ่มมากเลยครับ ต้องบอกว่าตัวเท่าควาย <laughs> นะแล้วก็มีรูปวัดพระแก้วนะครับแล้วก็มีแกงแล้วก็มีเนื้อนะฮะ ตรงนี้เนี่ยเป็นซื้อมาจากฉางซานะครับหูหนานเขาชอบทานเผ็ดนะแล้วก็มีแพ็กเกจเนี่ยน่าสนใจครับ บอกเป็นแกงไทยนะครับ แล้วก็ เขียนว่า Mother Beef Snack ก็คือเหมือนของกินเล่นเป็นเนื้อแบบพวกเนื้อเค็มกินเล่นเนี่ยคนจีนเนี่ยชอบทานมากเนี่ย จะเห็นเป็นใสๆแล้วก็แบ่งเป็นซองย่อยนะครับตามสไตล์จีนเขาชอบแบ่งเป็นซองย่อยข้างในซองใหญ่อีกที นะครับก็คงเป็นเนื้อ รสชาติแกงเครื่องแกงแบบไทยๆนะครับก็บอกว่า เออเขาเรียก beef jerky นะครับ beef jerky ก็คล้ายๆกับเนื้อแห้งนะครับของฝรั่งก็มีนี่คนจีนก็ชอบทานนะฮะ ก็บอกว่าเป็นรสเฉพาะของเมืองไทยรสของสูตรลับเมืองไทยซึ่ง ทำจากเนื้อสดแล้วก็แกงกะหรี่พิเศษใช้ การทำพิเศษกรรมวิธีการปรุงพิเศษอะไรเงี้ยให้สดแล้วก็อร่อยอ่ะประมาณนี้ครับภาษาจีนผมไม่รู้ว่าอะไรภาษาอังกฤษตรงนี้มีภาษาอังกฤษอยู่นิดนึงเขาก็ว่าอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวมาเปิดดูข้างในกันครับแกงไทยครับดูหน้าตากันไปก่อนนะครับ แกงไทย นี่ครับ ราคาสี่หยวนกว่าแพงเหมือนกันนะฮะพวกเนื้อพวกนี้แพงเหมือนกัน ผนึกมาอย่างนี้ครับ โอ้โหเขียว เขียวเขียวอย่างนี้รสแกงเขียวหวานหรือเปล่า ผมซื้อมาจากฉางซานะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ หนานหนิงแล้วครับนี่ถ่ายรถไฟหนานหนิงเดี๋ยวมาดูกันครับว่ารสชาติเป็นไงแกงมาแล้วครับ นี่ครับเป็นเนื้ออยู่ นะฮะ ชิมหน่อย อืม รสชาติก็ใช้ได้นะผมว่ากิน แก้มเหล้าเนี่ยอร่อยเลยแต่ว่า มีกลิ่นเครื่องแกงก็เหมือนเนื้อเค็มแต่ไม่เค็มมาก แล้วก็มีกลิ่นเครื่องแกง ไม่แน่ใจว่าแกงเขียวหรือแกงแดง อืม ออกจะเป็นแกงแดงมากกว่า หรือว่าเป็นแกงครึ่งๆระหว่างผสมแกงเขียวแกงแดงนะฮะ ก็รสชาติดีนะ เนื้อก็ไม่ได้แข็งอะไรมาก แต่ว่า ผมว่าราคามันแพงไปหน่อยนะฮะ ก็ เอาข้อมูลการเดินทางมาฝากกันครับ พบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับผม